ได้ครับว่าชื่ออะไรหลวงพี่กาโตะจ้าหลวงพี่ขาปักหมุดเลขบัญชีหน่อยได้ไหมขอโอกาสแป๊บหนึ่งนะคุณโยมนะขอแป๊บหนึ่งปักเลขบัญชีหน่อยนะคุณโยมนะคุณโยมอย่ารีบไปไหนแชร์ไปก่อนเดี๋ยวหลวงพี่จะปักหมุดเลขบัญชีนะธนาคารออมสินคุณโยม ธนาคารออมสินอ่าแป๊บหนึ่งคุณโยมแป๊บหนึ่งอย่ารีบไปไหนตึกรีบแล้วเดี๋ยวท่านเดี๋ยวบอกเดี๋ยวขอเจริญพรก่อนขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมน้องพี่ทุกท่วนหน้าที่ได้มานั่งฟังอาตมาในค่ำคืนนี้ใครที่นั่งฟังอาตมาจนจบสาธุขอให้เงินเข้าในบัญชี ขอให้เงินห้าพันเข้ามาในบัญชีแต่ถ้าใครกดแล้วออกหนีสาธุขอให้เงินในบัญชีถูกหักไปห้าพันแจ้งไว้ก่อนอย่ารีบไปไหนเดี๋ยวปักหมุดก่อนธนาคารธนาคารออมสินออมสินจ้าออมสินอ่าชื่อบัญชี วัดบางเสียดบัญชีบัญชีบัญชีวัดบางเสียดอ่าแป๊บหนึ่งคุณโยมวัดบางเสียดอ่าเลขบัญชีอย่าไปไหนนะโยมนะฉันแจ้งแล้วนะแล้วฉันแจ้งจริงนู่นเมื่อวานก็ทักมาหาอาตมาภาพคุณโยมทักมาหาหลวงพี่กาโตบอกว่าหลวงพี่หนูคิดแล้วว่าหนูหนูฟังหลวงพี่จนจบหนูได้ห้าพันแล้วก็ได้ห้าพันจริงคุณโยมเพราะฉะนั้นนั่งกวางดีๆนะนะกวางดีๆคุณโยมไม่ได้นะเลขบัญชีศูนย์สองศูนย์นะสอง ศูนย์หนึ่งนะแล้วก็แปดอืมสองห้าอ่านี่เราเป็นสะพานบุญนะโยมนะเก้า เก้า เก้าเก้าเจ็ดอืมถูกต้องแล้วศูนย์สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งแปดสองห้าเก้าเก้าเจ็ดได้อ่าทีนี้ปักหมุดเอ้าศูนย์ก็ความหายไปไหนแล้ว อ๋ออ๋อดีพบแล้วพบแล้ว ปักหมุดก่อนอ่าเข้ามาแล้วสองหมื่นสามคนสามพันคนปักหมุดแล้วโยมปักหมุดแล้วนี่คือชื่อบัญชีธนาคารของวัดบางเสียดเพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันกับพวกเราพระสงฆ์เราบรรดาพระสงฆ์ในแดนใต้นะคุณโยมนะขอเจริญสุขทุกคนเลยมีความสุขมากๆใช้ชีวิตได้มีความสุขนะคุณโยมนะนี่หลายคนน่าสงสารตอนนี้ทักมาในเฟซหลวงพี่กาโตะหลวงพี่เจ้าขาช่วยหนูหน่อยนะเจ้าค่ะตอนนี้หนูไม่มีเงินแล้วเจ้าค่ะตกงานมากแล้วนั่นก็บอกอย่างนั้นนะก็บอกว่าเขาตกงานคุณโยมอาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โอนตังไปให้บ้างทีสองร้อยสามร้อยก็สงสารทำบุญกันไปนี่ช่วงนี้ไม่ได้แล้วโยมอาตมาทักไปในเฟซที่อาตมาเคยโอนบอกว่าโยมเจ้าขาพระไม่มีอะไรจะฉันแล้วขอโอนคืนมาได้ไหมเนี่ยน่าสงสารจริงๆอาตมาไปขอคืนนะคุณโยมคิดดูว่าลำบากขนาดไหนนะนะจะออกก็ไม่กล้าออกหลวงพี่แช่งไว้แล้วแล้วพูดจริงนะโยม <laughs> เขาไม่ใช่กลัวเรื่องอะไรนี่หลวงพี่นะเขาถามหลวงพี่ว่าได้เงินห้าพันยังจันกะวังเวิร์ดว่าจันนี่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่น่าสงสารนะพระกว่าจะได้ห้าพันคุณโยมต้องเป็นเกษตรกรถึงจะได้คิดดูแต่เพราะฉะนั้นอยากให้โยมบายใจจิตสะดวกสบายใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคุณโยมนะใช้ชีวิตให้มีความสุขหลายคนไม่รู้จักชื่อจริงของพระพงศกรหรือหลวงพี่กาโตะฉายาอะไรเจ้าคะอาตมาภาพพระพงศกรปภัสสโร ซึ่งแปลใจความว่าเป็นผู้ผุดพองคุณโยมมันแปลง่ายเลยเป็นผู้ผุดพองปภัสสโรวันก่อนอาตมาไปเทศที่ไอ ที่ลานสกาอีกงานหนึ่งอาตมาไปเทศวันก่อนเจ้าภาพเสียงดีมากเลยแล้วก็ให้พิธีกรมาพูดพิธีกรก็พูดดีมากเลยคุณโยมเอ่อค่ำคืนนี้ก็ถือว่าพระพงศกร ก็ได้เดินทางมาจากวัดเพ็ญญาติบอกอาตมาแบบนั้นนะอาตมาดีใจมากเลยก็ถือว่าเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังในโลกโซเชียลบอกอาตมาแบบนั้นนะคุณโยมแกพูดแบบนั้นนะแต่แกพูดนิดนึงมันเสียเสียหายหลายแสนเลยโยมเสียหายจริงๆอาตมาภาพ ตอนนี้อาตมากับผมใครขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระพงศกรอันทยุตโต ขึ้นสู่ธรรมาสตายเลยโยมพระพงศกรอันทยุตโตแล้วแกพูดได้ยังไงพูดแบบนั้นน่ะเสียชื่อตายเลยสองหมื่นสามพันคนขอให้มีความสุขความเจริญหลวงพี่อยู่วัดไหนเจ้าคะอ๋อ หลวงพี่อยู่วัดไหนอยู่วัดเพ็ญญาติจ้ะนะวัดเพ็ญญาติอยู่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะวัดเพ็ญญาติเราก็ถือว่าตอนนี้ก็ถึงขั้นวิกฤตโยมพระเหลือสองรูป นะถ้าพระเหลือรูปเดียวก็จะเรียกวัดเพ็ญญาตินะโยมนะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่เขาต้องเติม เอส ถ้าสองรูปขึ้นไปเนี่ยอาตมาภาพเนี่ยเนี่ยอาตมาอยู่สองรูปตอนนี้วัดเพ็ญญาติจากคำว่าวัดเพ็ญญาติต้องใส่ เอส กลายเป็นวัดเพ็ญญาสอืมใส่ เอส ไปกัน นี่คือเลขบัญชีคุณโยมนะฝากไว้ด้วยคนละสิบบาทห้าบาทแล้วแต่คุณโยมทำไปถือว่าสร้างบุญสร้างกุศลสุโกปุญญสัตว์อุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้เอาละคุณโยมเดี๋ยวอาตมาจะพูดเรื่องสาระให้ฟังสักหน่อยก่อนที่จะสาระ ยังไงก็ตามแต่แต่อยากให้โยมเข้าใจถึงธรรมะง่ายๆสไตล์พระวัยรุ่นบุญคืออะไรคุณโยมที่พูดไปในเทปแรก อี พี ที่หนึ่งบุญก็คือสิ่งที่เราดูสิ่งที่เราทำแล้วเราสบายใจแต่บาปก็คือสิ่งที่เราดูและเราไม่สบายใจสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่สบายใจนั่นคือบาปเพราะฉะนั้นคุณโยมอยู่ให้มีความสุขในยุคโควิดนะอยู่ให้มีความสุขนะที่ตอนนี้วัดอาตมาก็น่าสงสารคุณโยมเคอร์ฟิวก็ไม่ออกไปไหนนี่พอสี่ทุ่มปั๊บห้ามออกไปไหนเลยเอามันก่อนอีพุทธามาอาตมาภาพมันคาบรองเท้าไปอยู่หน้าวัดอาตมาไม่ใช่กล้าไปเอาอะไปเอายังไงอะเดี๋ยวเจอตำรวจจะปรับเกือบตายแหละเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเครียดความเครียดเนี่ยมันอันตรายคุณโยม แว่นตาดำมันทำให้โลกมืด แว่นใสมันทำให้โลกชัดเพราะฉะนั้นโลกจะชัดไม่ชัดมันอยู่ที่แว่นที่เราใส่อยู่ที่ว่าแว่นเราจะเลือกใส่แว่นแบบไหนให้โลกชัดหรือให้ไม่ชัดนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดนี่สองหมื่นห้าพันคนแล้ว สองหมื่นห้าพันคนแล้วตื้อว่าไม่ใช่ธรรมดาการเทศครั้งนี้ก็ตื้อว่าสุดยอดประตูไทยแช่กันนะโยมแช่กันนะเดี๋ยวฉันค่ายบอลสองพื้น <laughs> นะคุณโยมนะนี่จะเล่าให้เราฟังว่าอยู่ ให้วันนี้เป็นเหมือนวันสุดท้ายของชีวิต ฟังดีๆว่าหนึ่ง อยู่วันนี้ให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายของชีวิตสองอยู่ให้ความคิดเดินไปในทางที่บวกนี่สองอย่างนี้หลวงพี่ขอฝากไว้นะคุณโยมนะว่าอยู่ให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตอยู่ให้ความคิดเดินไปในทางที่บวกหนึ่งก็คือเราจะตายแล้วเราก็ต้องมาหาความดีไม่มีใครหรอกคุณโยมว่าที่ก่อนที่จะตายเนี่ยไม่มีใครที่จะตายแล้วจะทำแต่ความชั่วเพราะฉะนั้นเราเราคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเพราะเราไม่รู้ว่าความตายมันจะมีในวันไหนนะก็เราไม่รู้จริงๆอัตถาเจวะทลิตาจะสัพเพมัจจุปรายนานั่นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าแปลใจความเป็นภาษาไทยว่าเราไม่สามารถรับรู้เลยว่าความตายจะมาในวันไหนคุณโยมนั่นนี่เล่าให้เราฟังเพราะฉะนั้นหนึ่งมีอยู่สี่อย่างมีสี่ขั้นตอนที่อยากให้โยมได้ฟังวันนี้ธรรมะจากหลวงพี่กาโตะหนึ่งทำบุญให้เป็นนิจสองคิดถึงความตายสามวิจัยทรัพย์สมบัติและสี่ขจัดหนี้สินให้หมดสิ้นไปนี่สี่อย่างนี้คุณโยมฟังดีๆที่หลวงพี่พูดมันจริงหรือเปล่าทำบุญให้เป็นนิจเราต้องรีบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้เยอะสุขโคปุญญสัตว์อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ เป็นคุณโยมฟังดีๆนะต้องเข้าถึงวัดใส่บาตรบ้างบางคนพอเห็นพระไม่กล้าใส่เวลาอยู่กับหลานพอเห็นพระ มึงอย่าดังนะแต่ดังนะกูตบปากแม่พระได้ยินนะว่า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 เขายืนอยู่เนี่ยมันเป็นแบบแบบนี้มันแปลกเพราะฉะนั้นใส่บาตรคุณโยมสร้างบุญให้เยอะๆอาตมาภาพทุกเช้าไปบิณฑบาต นี่ไปบิณฑบาตทุกเช้าเลยวันนั้นอาตมาภาพตกใจเกือบตายคุณโยมรู้หรือเปล่าไปบิณฑบาตทีนี้โยมก็ใช้หลานเขาใส่ใส่บาตรแต่การใส่บาตรของแกแกบอกว่าปันนีตานุ้ยมึงทอดรองเท้าใส่บาตรตานุ้ยแกบอกว่าถอดรองเท้าใส่บาตรอาตมาบอกว่าพระไม่ฉันเกือกโยมไม่ฉันรองเท้าเด็ดขาดแกบอกว่าถอดรองเท้าแล้วใส่บาตรแล้วทำยังไงอ่ะพอไปคิดดูคิดไปคุยกับเจ้าอาวาสแกบอกไม่ใช่ไอ้ถอดรองเท้าตั้งข้างๆแล้วใส่บาตรอาตมาเข้าใจผิดตกใจคุณโยมตกใจจริงอ่ะเนี่ยจะเล่าให้เราฟังนะคุณโยมนะถอดรองเท้าใส่บาตรเนี่ยอันตรายและยังอีกบ้านหนึ่งวันนั้นช่วงนั้นฝนตก ฝนตกอยู่เมื่ออย่างแรงเลยตำบลกาเปียดอำเภอชะว่างเราฝนตกอย่างแรง บ้านหลังที่หนึ่งคุณยายคนนั้นแกใส่แกใส่บาตรฝนตกและแกบังเอิญไปใส่ข้าวเปียกแกหุงข้าวเปียกกันคุณโยมแกหุงข้าวเปียกใส่บาตรอาตมาภาพนึกภาพเลยว่าเราทำปลือว่าแกใส่บาตรข้าวเปียกทีนี้เราก็เปิดคุณโยมเป็นพระพูดอะไรไม่ได้ถึงข้าวเปียกเราก็รับดีกว่าดิบคุณโยมดีกว่าดิบข้าวอาตมาก็เปิดบาตรแกก็ใส่บาตรแกตักปั๊บติดช้อนหนึ่ง พอตักที่สองก็ติดช้อนสองตักที่สามไปติดช้อนสามแต่ช้อนที่สามมันสะสมกันเยอะเกินมันติดหนาคุณโยมแกไม่รู้จะทำยังไงแกก็ตัดสินใจเอาช้อนที่มันติดข้าวเปียกนั่นเลยเคาะที่บาตรอาตมานะก๊อกเลยอาตมาสั่นทั้งตัวเลยโยมคิดดูว่าสั่นทั้งตัวเลยตกใจคุณโยมพอแกก๊อกเสร็จแต่ข้าวที่ติดอยู่ในบาตรคุณโยมที่มันติดอยู่ในช้อนมันร่วงลงไปที่พื้นแล้วหมาที่แกเลี้ยงคุณโยมหมาของแกอีดำที่มาเลี้ยงที่แกเอามาเลี้ยงมันไปกินข้าวเปียกแล้วแกโกรธหมาแกบอกแช่วะ ไอ้หมาเปรตนี่กับข้าวเปียกก็ยังแดกวะแกบอกว่าหมาบ้านี้ข้าวกับกับข้าวเปียกมันยังกินวะมันยังแดกวะมันว่าแบบนั้นนะนั่นเท่ากับว่าทำยังไงอะโยมกับข้าวเปียกอยู่เต็มบาตรอาตมาแล้ววะข้าวเปียกอยู่เต็มบาตรอาตมาเลยยายฉันทำเปลือไม่รู้พระว่ามาแล้วนี่ที่แกด่าฉันว่าเออเนี่ยตกใจคุณโยมตกใจหน้าแดงแปลนี่จะเล่าให้เราฟังว่าการทำบุญเนี่ยที่บอกว่าทำบุญไปเถอะคุณโยมเนี่ยเหมือนวันนี้ธนาคารออมสินบัญชีวัดบางเสียดช่วยกันคุณโยมสร้างบุญสร้างกุศลให้เยอะอาตมาก็ดีใจนะก็ถือว่าสร้างบุญให้เยอะๆนี่เหมือนวัดอาตมานี่เมื่อเช้าก็ใส่มาเป็นกระสอบเลยไม่ใช่มาม่านะโยมลูกแมวเอามาทิ้งที่วัด แล้วเอามาทิ้งทำไมทิ้งจังหูเม็ดทิ้งที่วัดไอ้ย่าโยมเออทิ้งแต่ม่าทิ้งแต่แมวทั้งเป้ที่วัด ฉันเกลียดแก่ตายนี่พระน่าสงสารพระมีหน้าที่สงสัยน่าจะเป็นหน้าที่เลี้ยงแมวแล้วมั้ง นะพอถึงเวลาหมามันขี้หมามันเยี่ยวบนบนบนสนามอ่ะก็โดนด่าอีกเคยโดนด่าพระโดนด่าพระวัดนี้อยู่สบายเกินขี้หมาขี้แมวอยู่เต็มวัดอ่ะไม่สบายใจอีกโอ้นะคุณโยมนะดูตรงสองหมื่นเจ็ดแล้วก็มาดูสุดยอดจริงๆขอเจริญสุขเจริญพรโยมนี่ถ้าทะลุสามหมื่นอาตมาชกตายตรงนี้แล้วมาเลที่วัดด้วยนะโยมนะอาตมาคิดว่าน่าตายตัวเดียวนะมันมากเกินนะคุณโยมฟังดีๆเข้ามาเยอะๆแชร์กันให้มากๆโดยเฉพาะคนตายช่วยกันนะโยมอย่าเครียดมากใช้ชีวิตให้มีความสุขอีท่านุ่มกำเจ็บพุงแล้วเอายาธาตุน้ำข้าวมาโยมของฉันอยู่เต็มเลยเฮ้เอาไหมยาธาตุน้ำขาวคุณโยมนี่จะเล่าให้เราฟังว่ามันลำบากเอาหมามาทิ้งมาที่วัดถึงอาตมาด้วยความเป็นนายหนังเก่าเขียนกลอนเป็นนะโยมพอเห็นหมาแบบนั้นก็เขียนกลอนมาที่หน้าวัดเลยว่าวัดนี้มีแล้วแมวและหมาโยมไม่ต้องจัดหามาถวายยังขาดอิฐหินดินและทรายเงินก็ได้ไม้ก็ดีสีก็เอาเขียนสวยมากกลอนนั้นโยมรู้หรือเปล่าว่าเจ้าอาวาสถวายอาตมา อาตมาภาพได้รางวัลจากเจ้าอาวาสหนึ่งพันห้าร้อยบาทคิดดูด้วยความที่ว่าเขียนกลอนสวยมากว่าหัวเช้าคุณโยมตอนเช้าไม่รู้ใครมันมือบอลมันเกลียดอาตมาสงสัยมันไปเปลี่ยนคำว่า มันไปเปลี่ยนคำที่สีอะโยมมันตัดสอเสือออกใส่ชอช้างกลายเป็นชีมันก็อ่านว่าวัดนี้มีแล้วแมวและหมาโยมไม่ต้องจัดหามาถวายยังขาดอิฐหินดินและทรายเงินก็ได้ไม้ก็ดี ชีก็เอาหัว <laughs> มันบอกแบบนั้นเลยอาตมาตกใจคุณโยมนะตกใจเจ้าอาวาสมาขอตังค์พนะคืนคิดดู นะเนี่ยคนมันแกล้งพระลำบากเนี่ยแล้วห้องน้ำเหมือนกันตอนนี้วัดเพ็ญญาติห้องน้ำสวยมากคุณโยมเข้ามาดูเลยเข้าไปดูในเพจวัดเพ็ญญาตินะนี่ห้องน้ำสวยมากคุณโยมนะห้องน้ำดีมากเลยตอนนี้นะห้องน้ำนอนได้เลยแต่เดิมทีก่อนหน้านั้นช่วงทอดกฐินอาตมามาอยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วคุณโยมรู้หรือเปล่ามาอยู่ที่เนี่ยพอมาอยู่ที่นี่อาตมาก็ตกใจว่าทำไมเหล่าบรรดาแม่ชีไปอยู่ในห้องน้ำคนชายทั้งนั้นแกบอกว่าหลวงหลวงพี่กาโตรีบเข้ามาเลยค่ะกำลังพดอยู่เลยอาตมาตกใจนึกว่างูพอเข้าไปดูขี้โยม <laughs> พอเข้าไปดูขี้โยม ตกใจตกใจมากเลยตอนนั้นตกใจอย่างแรงคุณโยมตกใจด้วยความตกใจของเราอะอาตมาก็ทำยังไงอะเอาน้ำนะโยมช่วยกันทั้งแม่ชีทั้งอาตมายกน้ำราดขี้กันบอกว่าลงไหมมึงลงไหมมันบอกว่าไม่ลงมันสั่นหัวกับอาตมาแบบนี้ไม่ลงว่ะอาตมาบอกว่าลงลงมันบอกไม่ลงไม่ลงว่ะมันบอกแบบนี้พอมันบอกแบบนี้อาตมาว่าได้เดี๋ยวมีปัญหาอาตมาติดต่ออบตกับหมดกระเปียดเลยเอารถดับเพลิงมาฉีดขี้ลงเฮ้ยว่ามันแตกกระจายจูดใส่อาตมาเทือนหมดคุณโยมเวทนา แล้วเวทนาจริงนะคุณโยมเวทนาจริงๆเลยทำไมถึงเข้าห้องน้ำวัดแล้วไม่รักษาความสะอาดให้ดีอาตมาเขียนกลอนไว้กลอนหนึ่งเหมือนกันขอเตือนเพื่อนยาที่มาส้วม นะขอเตือนเพื่อนยาที่มาส้วมโปรดสำรวมเรื่องขี้ดีทีเถิดนะรูก็ใหญ่อย่างนี้ยังขี้คาโปรดรักษาความสะอาดราดก่อนไปเฮ้ห้องน้ำสะอาดเรียบกิ๊บเลยคุณโยมสบายสบายเนี่ยสไตล์หลวงพี่กาโตเพราะฉะนั้นอย่าเครียดฟังธรรมะอาตมาจะมาเทศสองวันละครั้งสองวันละครั้งคุณโยมเพราะฉะนั้นติดตามทาง เฟซบุ๊ก ได้นี่สองหมื่นเก้าขอให้สามหมื่นนะเดี๋ยวอาตมา เอาวอนมาขาย <laughs> นี่สั่งกระดิ่งแล้วกริ๊ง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 วันนี้ไม่มีคุณโยมนะขี้ตกใจจังหวยสาวนุ่ <laughs> เออมีความสุขคุณโยมนี่คืออย่างที่หนึ่งทำบุญให้เป็นนิจสองคิดถึงความตาย คิดถึงความตายคุณโยมความตายคืออะไรความตายก็คือมัจจุราชนะคุณโยมนั้นนี่คือความตายหลายคนบอกว่าฉันไม่มีโอกาสตายผิดคุณโยมอาตมาภาพก็มีโอกาสตายตายเหมือนกันพระก็ต้องตายเดินทางไปในทางเดียวกันก็คือสุเมนการแพทย์ทุกคนต้องตายหมดคุณโยมทุกคนต้องตายหมด เออสาวนุว่าดุดเหรอไม่ดุดจ้าเน็ตที่บ้านแล้วแหละสงสัยทุกคนต้องตายหมดทุกคนกำลังเดินแข่งขันกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาตมาภาพหรือจะเป็นใครก็ตามแต่เดินพาดเทศไปมาไปมาอย่างนี้คุณโยมแข่งกันไปไอ้ที่แข่งกันนี้ไม่ใช่แข่งกันแข่งกันไปตายทั้งนั้นแข่งกันไปตายทั้งนั้นคุณโยมแข่งกันตายทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทำใจให้สบายสบายหนึ่งทำบุญให้เป็นนิจสองคิดถึงความตายสามวิจัยทรัพย์สมบัติเนี่ยเงินทองสำคัญที่สุดคุณโยมเงินทองสำคัญที่สุดฟังอาตมาไว้หลายคนเนี่ยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนี่เหมือนยุคนี้เห็นไหมพอไข่แพงซื้อไข่นั่นเห็นไหมพอไข่แพงซื้อไข่พออะไรแพงก็ซื้อไอ้นั้นแล้วไปซื้อทำไมซื้อแต่ของถูกๆอาตมาซื้อมาม่าไว้เต็มหมด เก็บเอาไว้คุณโยมเพราะว่าตอนนี้เราเอาของถูกมาไว้ก่อนนี่นี่นี่เห็นไหมนี่แปะขวดสองร้อยกว่าบาทเดิมทีสี่สิบกว่าบาทนี่เห็นไหมนี่พอเล่าไปเล่ามาคุณโยมเห็นไหม เนี่ยสี่สิบกว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เงินให้ดี พอนึกถึงให้ดีว่าตอนเวลาเราตายคุณโยมตอนเวลาเราตายตังค์สักบาทเราก็พาไปไม่ได้ แล้วมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งวันนั้นมาเก็บศพที่มาเก็บเถ้าถ่านที่วัดเพ็ญญาติเผาศพใส่ให้คุณพ่อเยอะคุณโยมใส่ให้คุณพ่อเยอะใส่ตังเหรียญบาททั้งนั้นเหรียญสิบทั้งนั้นพอเขามาคุยกันดูปรากฏว่าไปเจอเหรียญร้องเกือบตายตายเลย <laughs> นี่พอเว้นไหมไอ้นี่วะพอเว้นไหมไอ้วะร้องพอเว้นไหมไอ้วะอาตมาบอกว่าเว้นไหมไอ้เพราะมันเป็นเล็กเป้าไม่ได้ เออนี่สามหมื่นคนแล้วนี่เราให้เราฟังว่ามันเป็นสัจธรรมความตายเอาไปไม่ได้สักบาทคุณโยมบางคนไม่เคยให้ตังค์กับพ่อแม่ไม่เคยให้ตังค์กับพ่อแม่เลยคุณโยมนะแม้แต่นิดเดียวไม่เคยให้ตังค์กับพ่อแม่แต่พอตายเอาเหรียญบาทเหรียญสิบยัดเข้าไปในปากแม่จากปากสวยๆคนอายุสามสิบอ่ะคนอายุแปดสิบเก้าสิบอยู่สวยๆพอยัดไปยัดไปอยู่มันอึ่งอ่างอะบางคนเวลาไปเจอมัจจุราชไปเจอท่านอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปเจอโยมทูตโยมทูตถามคุณป้ามากับใครอ่ะแกไม่ใช่พูดได้กับเหรียญเบลอนั้นนะที่อยู่ในปากเราคุณโยมนะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ภูเก็ตด้วยนะครับอย่าเครียดอย่าเครียดคุณโยมนะหลวงพี่ก็พยายามเป็นกำลังใจกับทุกคนสามหมื่นแล้วเจริญพรเจริญพร เจริญพรนะโยมนะอย่าไปเครียดอาตมาก็มีความสุขอายุยี่สิบเอ็ดปีเราไปเครียดทำไมนะใช้ชีวิตให้มีความสุขในยุคโควิดใช้ชีวิตวิบวับวิบวับไม่ต้องเครียดอะไรนะคุณโยมนะนี่คืออย่างที่สามก็คือวิจัยทรัพย์สมบัติอย่างสุดท้ายที่สี่กำจัดหนี้ให้หมด คุณโยมฟังที่ให้ดีว่ากำจัดหนี้ให้หมดหนี้สินของเราแต่หนี้สินในทางนี้ไม่ใช่หนี้สินในทางโลกถ้าหนี้สินในทางโลกนั่นก็คือเงินทองทั้งหมดแต่หนี้สินในทางธรรมที่หลวงพี่พูดตอนนี้คือหนี้สินในทางธรรมนั่นก็คือการตอบแทนพระคุณท่านเห็นไหมคุณโยมการตอบแทนพระคุณท่านไม่ว่าพ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าใครก็ตามแต่เราต้องกตัญญูเข้าไว้นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีฟังดีๆว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้นอย่าทรยศกับพ่อแม่ปากที่แม่เคยสอนให้เราพูดจ้าพูดจ๋าทำไมเราต้องเอาปากนี้ไปด่าแม่ไปด่าพ่อ เท้าที่เขาให้เราเดินเนี่ยแม่สอนให้เราเดินต่อแตะต่อแตะทำไมพอเราเดินได้เรากลับเอาเท้านี้ไปเตะแม่เพราะฉะนั้นไม่ได้นะคุณโยมนะตัดความโลภทิ้งเสียความโลภนี่สำคัญนะคุณโยมนะทำให้แม่เสียใจทำให้พ่อเสียใจทำให้คนใกล้ตัวเสียใจ นี่ความโลภอันตรายนะคุณโยมวันก่อนได้ข่าวหรือเปล่าที่พระที่ภาคอีสานเจ้าอาวาสทะเลาะกับกรรมการวัดต้องตายคิดดูเจ้าอาวาสนั่งตรงเนี้ยกรรมการวัดนั่งตรงเนี้ยคุณโยมทะเลาะกันเรื่องเงินผ้าป่าวัดลงตัวกันไม่ได้พอพูดไปพูดมากรรมการวัดเอาปืนยิงเจ้าอาวาสสามนัดดวงดีคุณโยมเจ้าวัดเป็นพระเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิไม่โดนตัวเข้าหัวทั้งหน้าเลยเข้าหัวทั้งสามเลยตายไปเลยคุณโยมนี่จะเล่าให้เราฟังเพราะความโลภเพราะฉะนั้นคุณโยมอย่าเครียดใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคุณโยมรับเป็นกำลังใจให้วันนี้ มีคติหนึ่งคำ สั้นๆอยากให้คุณโยมเข้าใจง่ายๆคุณโยมฟังดีๆนะคุณโยมนะว่าเปรียบ ทุกคนตอนนี้วัดกำลังจะร้างตารางกำลังเจริญเหมือนท่านปิยะบอกว่าวัดกำลังจะร้างตารางกำลังเจริญสมมุติว่าวัดเนี่ยเปรียบเสมือนบ่อน้ำ ไอ้บุญเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำคุณโยมฟังดีๆจินตนาการไว้ว่าวัดเปรียบเสมือนน้ำอ่ะวัดเปรียบเสมือนบ่อน้ำ ไอ้บุญเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในบ่อ ถึงแม้ว่าเราอยู่ข้างบ่อก็ตามแต่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับวัดก็ตามแต่แต่ถ้าเราไม่เอามือไปจ้วงกินน้ำเนี่ยคุณโยมเราก็ไม่มีวันกินได้เราก็ไม่มีวันอิ่มเราก็ไม่มีวันหายคอแห้งเพราะฉะนั้นมีบ่อก็จริงเราต้องตักเองตักขึ้นมากินเองไม่ใช่ให้เขาไปเสิร์ฟน้ำในบ่อก็เหมือนกันอยู่กับวัดอยู่ใกล้วัดแต่ถ้าเราไม่ เราอยู่ใกล้บุญเนี่ยคุณโยมแต่ถ้าเราไม่เอาบุญเราไม่มีโอกาสได้ไปแตะบุญเลยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพี่ขอเป็นกำลังใจให้และเงินทุกบัญชีในบัญชีตอนนี้หลวงพี่คาดว่ายังขาดประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจะครบหนึ่งล้านบาทและหลวงพี่จะร่วมอนุโมทนาสาธุกับโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะหลวงพี่รับผิดชอบอยู่ในเขตจังหวัดนครและหลวงพี่ก็สามารถไปติดต่อตามโรงพยาบาลในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ว่าโรงพยาบาลทุ่งสูงโรงพยาบาลฉวางโรงพยาบาลทุ่งใหญ่โรงพยาบาล อะไรก็ตามแต่ที่จังหวัดนครหลวงพี่ก็จะจัดการเองพูดเร็วหน่อยนะคุณโยมนะเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดยังอีกสองวันสามวันเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะจัดการบรรยายให้เราฟังหามุกดีๆมาให้เราฟังวันนี้ขอบคุณทั้ง สามหมื่น คนคิดว่าครั้งหน้าอาจจะทะลุ สามหมื่น นะคุณโยมไป สามหมื่นห้าพัน ก็ได้ไม่มีปัญหานะขอเจริญสุขมีความสุขมากๆนะวันนี้หลวงพี่ก็ถือว่าพูดจาภาษาธรรมมาเป็นเวลาสี่สิบห้านาทีพอสมควรอาตมาก็ถือว่าขอเจริญสุข ญาติโยมสาธุชนทุกท่านฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ของหลวงพี่กาโตขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองใน เฟซบุ๊ก อันเนี้ยพงศกรจันแก้วแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปเรื่อยๆทุกคนจะได้รู้จักสรรพนามของพระแดนใต้เพราะหัวข้อวันนี้หลวงพี่ตั้งขึ้นมาว่าธรรมะออนไลน์พระแดนใต้สู้ภัยโควิดส่วนในวันพรุ่งนี้หลวงพี่จะโยนให้กับพระรูปอื่นเป็นไม้ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงคุณโยมท่านที่รักทั้งหลายค่อยเจอกันใหม่นะอาจจะสองวันสามวันเดี๋ยวหลวงพี่จะเอาแบตหมด คุณโยม แบตมัน แบตหมดแบตหมดอืมตายเลยนะอายคนแทนเนี่ยกิมบอลมันแบตหมดเลยเทศร้อยเกินแบตหมดเลยโยมคิดดูว่าไม่ใช่ธรรมดา <laughs> เออนะขอเจริญญาติโยมทุก